จบทุกปัญหาคุณแม่หลังคลอดได้ในกล่องเดียวค่ะ จะทนโทรมไปทำไมให้โซซีดูแลสิคะ กลับมาปังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะหมอมาแนนค่ะ จากช่อง สาม Chi Family ค่ะ นี่เห็นไหมนี่อะไรคะ นี่คือ Seoul Sis Collagen ค่ะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ทำมาเพื่อ คุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย อย่างตัวหมอมานะคะ ก็จะเจอปัญหาว่า เฮ้ย ตัวเองรู้สึกแบบไม่สดชื่น ดูโทรม คือแบบนอนดึกใช่ไหมคะ รู้สึกไม่สดชื่น แล้วก็แบบผิวแห้ง ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย รู้สึกแบบอ่อนเพลีย ก็เลยแบบนี่เลยค่ะ ได้ตัวนี้นะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกาย เพราะว่า Seoul Sis Collagen นี่นะคะ คือทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เก้า ชนิดเลย แล้วก็คอลลาเจนก็คือมีขนาดเล็กมากๆนะคะ ทำให้แบบดูดซึมเร็วนะคะ ได้ผลเร็วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนะคะ ก็จะมีซองคอลลาเจนนะคะ เป็นผงนะคะ แล้วก็จะมีช้อนค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาลองชงกันนะคะ อันนี้ก็ฉีกซองออกมา อืม ในซองนะคะ ก็จะเป็นผงคอลลาเจนสีขาวๆนะคะ แล้วก็ ตักมาหนึ่งช้อนนะคะ อ๋อ เดี๋ยวขอใส่น้ำก่อนดีกว่า ใส่น้ำลงไปก่อน น้ำประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็ตักคอลลาเจนใส่ลงไปหนึ่งช้อน อืม นี่เป็นถุงซิปล็อกนะคะ เก็บง่าย อันนี้นะคะ โซซีคอลลาเจนนะคะ เขาไม่ใส่สารสังเคราะห์ ไม่ใส่สี ไม่ใส่กลิ่นนะคะ แล้วเราก็คน นี่นะคะ ละลายง่ายมากเลย พอละลายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบใสๆอย่างนี้เลย เหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอดมกลิ่นหน่อยนะ อืม ไม่คาวเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงมาลองกินให้ดูนะคะ อืม ไม่มีรสอะไรเลย เหมือนน้ำเปล่ามาก อืม นี่นะคะ ผลลัพธ์นะคะที่ได้ จากการดื่มโซซิสคอลลาเจนนะคะ ก็จะทำให้ผิวนะคะ นุ่มลื่นขึ้นนะภายใน สาม วันเลยค่ะ ดูแบบมีออร่าขึ้นเลยนะ แล้วก็ พวกรอยดำตรงคอตรงหน้าท้องตรงจักแร้อะไรอย่างนี้นะ จางลงแน่นอนค่ะ แบบที่รู้สึกว่าคุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อนเพลีย จะทำให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะคะ แล้วพวกพวกเรื่องผมร่วงพวกอะไรอย่างนี้ก็จะลดน้อยลงนะคะ นี่นะคะหมอมาลองแล้วแบบติดใจมากๆก็เลยอยากจะมาแนะนำค่ะโซซิสคอลลาเจนนะคะ คุณแม่หลังคลอดนะคะ จะไม่โทรมอีกต่อไปค่ะ ด้วยกล่องนี้เลยค่ะโซซิสคอลลาเจนค่ะ อันนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นค่ะ สุดคุ้มเลยค่ะ ถ้าซื้อ หนึ่ง กล่องนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท สอง กล่องแถม หนึ่ง กล่อง รวมเป็น สาม กล่องนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณแม่ที่สนใจนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง ที่เพจ Seoul Sis Collagen ค่ะ หรือว่าใน Shopee ก็มีนะคะ ลองไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะทนโทรมไปทำไมคะ Seoul Sis Collagen เลยค่ะ